เอาคือจังหอยไผกวด
วัยรุ่น อืม
ปาดปึ้ง
แม่นงามคัก เจ้ากินแล้วแพ้ที่ท้องอืดบ่ต้อง
ท้องอืดค่ะ
เดี๋ยวอีฉันจะแกงรับประทานเองค่ะมื้อนี้อีฉันจะทำกิน
สวยงามตามท้องเรื่อง นี่แหละอันปีที่แล้วมาที่พายลักมา
อืม
ได้แบบนี้เลยเต็มตา สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้พา ไปตกปลาแรกๆก็มาเก็บเห็ดค่ะ
นี่ดอกนึงกัน
นี่ค่ะมันขึ้นมันสิตูนนะนี่อยู่มันสิตูนขึ้นตูนขึ้น
เอ้ย งามก็
ก็อยากไปอยู่ไปซื้อข้าว เจ้าสิหมดละ
ค่อยไป
โอ้ย
เจ้าเฝ้าเก็บเฝ้าแล้วนะ
พี่น้อง
ใส่บังคับนะ
ไฟบังคับ ฟ้าให้ข่อยเก็บบักสตรอเบอรี่แล้วสิฟ้าไปซื้อของพะนะ นี่ แม่นหยัง เสร็จละเดี๋ยวเห็นแวบๆอยู่เสร็จแล้วว่าหัน ตาหังบ่ดีอยู่ มืดฟ้ามัวดิน
วัยรุ่น อืม
ปาดปึ้ง
แม่นงามคัก เจ้ากินแล้วแพ้ที่ท้องอืดบ่ต้อง
ท้องอืดค่ะ
เดี๋ยวอีฉันจะแกงรับประทานเองค่ะมื้อนี้อีฉันจะทำกิน
สวยงามตามท้องเรื่อง นี่แหละอันปีที่แล้วมาที่พายลักมา
อืม
ได้แบบนี้เลยเต็มตา มันโพดน้ำแตกพื้นเยอะอยู่แม่บึ้ง แต่ก็งามงาม
เอาเช้าอีกลูกเอามาสักมา
บ่อิ่ม แล้วบ่อิ่ม
สิ นั่นน่ะ
ยังเทิงห่วงอยากมาเก็บเห็ดน้ำ เบิ่งแน่อย่างท่ามานั่งเฝ้าหั่นบุ้ย ยุงมันเป็นลูกเห็ด เยอะๆออก นะ อีกแล้ว
บอมันเขาต้องออกกรอบนึง
ว้ายไปได้ไปได้ โอ้ยดอกหักคอรอเลยป่ะเนี่ย โอ้ยโอ้มันเบาน้ำดอกน้อย
เออ
ดอกแฝด มันเบามันเบา
บอบ บ่ต้องปอกเปลือกไปให้กูเดี๋ยวกูไปหั่นเองมันสิเหม็นมันสิอับมันสิบ่แซ่บ
เออ
บ่ต้อง
เอาถุงข่อยเด้
เฮ็ดหยัง
ถุงข่อยเด้พี่น้อง
คุณมีห้องนอนอยู่ใช่ไหม คุณมีห้องนอนอยู่ใช่ไหม
ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านพุ่น คนละสนเลย โอ้ย เข้าป่ายุ่งย่านเอาไม่อย่างนี้ลูกเล่าเต้าเล่าหลาน โอ้ย ดอกหักขอรอขอโทษค่ะ พี่น้อง เอา คือจอยแท้ เฮ็ดตะโอตะเอะ โอ้ยเสียงยุงพี่น้อง เออ โอ้ย ขาคือว่าเป็นตะได้แท้
ย่างกายเฮ็ดกันเลยตัว
เอา โอ้ขอโทษค่ะ
งามไหม
ขาโอเคอยู่แต่ว่าดอกเป็นไงบุเบิ่งกัน
ดอกเขาก็เอาละ มันยังได้อยู่ดอกนึงเนาะ สามดอก ป้า ดให้เป็นหมู่เลยนี่
โอ้ย ขอโทษด้วยค่ะเสียงเบงแอดแอดอยู่ มันหมุนปะโอ้ตาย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 
โอเค
เอาคือจะหอยไผ่ขวด
ฉันนี่แหละค่ะวาดได้ให้มันดูดีขึ้น
ให้ยาบออกจากเห็ดเตะ
เย่
โอ้โอ้ลูกข่อยตกหลุมมาเนี่ย
ให้เบิ่งแบบ เนี่ยค่ะ
เออตัวนี้บ่อยากได้ละวึงดอกมันขามันอวบ
เอาก็บ่เอาหรอก
ได้สองดอกค่ะพี่น้องค่ะ นี่
ร้อน
ตัวตะของอีกตีตัวฮอดผู้อื่นพุ่นละ ตาเอ ไม่มีเพื่อนเหรอตา มาขึ้นผู้เดียวผู้วู้อยู่
บ้านเห็ดออกหลายเลย
พุ่น
มันก็ย่ามันออกหลายออกหลาย
พุ่นเก่าท้ายเอาเห็ด
เราก็กินได้
ดอกกระลักตัวนี้ เห็ดพึ่งตากแดด เอาขึ้นมาแห้งคอรอ
เออแต่ว่าเน่ากินได้สาวเก่าสองคนไปเฮ็ดนมมาเนาะ
โอ้ย โอ้ยบ่ได้ซ้ำพี่น้อง เท่าแล้ว